วันนี้ทำอะไรจ๊ะ
พิซซ่าครับผม
ทำไมไม่ไปครัวจ๊ะ
ทำตรงนี้ได้เลยพิซซ่าแบบบ้านๆแม่เด็กๆเขาอยากกิน
อ๋อก็คืออ๋อใช้อันนี้เหรอ
ใช่นี่ใช้แก้วเนี่ย กดลงให้มันกลมๆนี่แหละ
นี่เหรอ
ใช่ น่ารัก พิซซ่าแบบบ้านๆแม่
อ๋อโอเค
เสร็จแล้วแป้งโดของเราแม่เสร็จปุ๊บนี่น้ำพิซซ่านี่แหละ ราดลงไปเลย ฮึบเฮ้ยน่ากิน แม่ทำไหม
ไม่
นี่ไง
อุ้ยหอม หอมเลย
นี่ไงเสร็จแล้วเนี่ย
บทจะง่ายก็คือง่ายเลย
นี
อ่ะโอเค่ทำ นี่ โอ
นี้่
ย
แม่แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราเข้าเตาอบเสร็จแล้ว
ง่ายเฉย
พ่อทำเป็นทุกอย่างเลยพ่อ
โอเค นี่อะไร
เปปเปอโรนี
โอ้โห
บอกเลยน่ารัก
ไม่ได้
นี่เสร็จแล้วหนึ่งชิ้น อีกชิ้นหนึ่ง ฮึบ ฮึบ
โอเคต่อไปอันนี้หน้าอะไรจ๊ะ
แฮมครับแม่จ๋าแบบ Hawaiian เนี่ยแฮม Hawaiian อ่า
อ่า ให้มาเออเออเออใช่ใช่ใช่
นี่ใส่ลงไปจึ๊บจึ๊บจึ๊บ
อ๋ออันนี้หน้าเลยนะ
เปปเปอโรนี
อันนี้หน้าแฮ
แฮมแบบ Hawaiian
ม อ่า
อ่ะแล้วก็มีมีแฮมแบบอิตาลีด้วยนี
แฮมแบบอิตาอ่า
่ อ่าใส่ลงไปเลยนี่ฉีกครึ่งนึงชึบ ที่เขาชอบใส่กันนะ อ่า นี่
อ๋อ
ชึบ ชึบ
โอเค
อ่ะ เสร็จแล้วก็ ใส่ชีสโรยชีสแล้วจะเข้าเตาอบก็เสร็จแล้วแม่
เอา
โรยชีสลงไป
เฮ้ยน่ากินเฉย
นี่โรยชีสลงไปเลย
เฮ้ย
นี่ เติมชีสได้อีกนะ นี่เติมลงไป อุ้ย ชุบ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 
ไปเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทำ
เข้าเตาอบครับผม
โอเคค่ะ
เสร็จแล้วก็เข้าเตาอบเลยกี่นาทีไม่รู้หรอกมาดูเอาชีสละลายไหม บายบาย เสร็จแล้วแม่จ๋าเร็วไหม แม่จ๋าดู
เฮ้ย
เสร็จแล้วได้กินแล้ว ร้อนมาก
แม่ทำไปอีกอ่ะ
โอเคเดี๋ยวไปทำเพิ่ม
ชิมเฮ้ยมาชิมชิมพ่อชิม
ชิม ชิมเลยร้อน
อุ้ยชีสยืด
ร้อนนะ
โอเค
ลองชิมสิ
อร่อยไหมนะ
ไอ้มาไอ้มาวันนี้ไปเรียนใหญ่
อืม
อร่อยไหมเหรออันใหญ่ไปเลย
แล้วแป้งมันกรอบด้วยนะ
นะขนมปังกรอบเนี่ย
เฮ้
อืม
ย
เหมือนพิซซ่าเลยอ่ะอร่อยเลยอ่ะ